สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เราติดตาม ทีมงานท่านสทครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะได้เปิดบ่อใหม่แล้วครับ บ่อติดกันนี่แหละ ขยายบ่อใหม่ครับ ดินไม่พอครับ โอ้ เลี้ยงจระเข้นะ ถ้าแกเขาจะเอาจระเข้มา จากสมุทรปราการครับ เอามาเลี้ยง ตอนนี้ก็ทำเป็นบ่อ อันนี้ที่ฟักไข่ของมันนะ ไม่ใช่อะไรที่เขาขุดเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ย เป็นที่ไข่ของจระเข้ครับ <laughs> โอ้ อลังการงานสร้างครับ คนขุดนี่สุดยอด ดูการยืนก็รู้แล้วครับ ว่าระดับปรมาจารย์ครับ เอาแบบชนิดที่ ล้อมันเลยออกมาจาก ที่ขุดอะ ฝีมือมาก ดูการใส่ดินสิ ไป โอ้ ทางก็จะชันๆหน่อยครับ แต่ไม่มีปัญหานะครับสำหรับ 210 ครับ หรือว่า210โอ้ลั่นลั่นลั่น ดูการยืนนะ รู้สึกว่า ขั้นเทพมากครับ ดินแบบนี้ไม่มีสไลด์ครับ เพราะว่าปรมาจารย์เขารู้ ดินเป็นยังไงครับ ถึงกล้ายืนแบบนี้ เอาให้ถึงนรกแต่ไม่ถึงครับ ถึงแค่นี้แหละ <laughs> โอ้ สะสุดยอดอะ เวลาเสร็จพวกเขาจะแต่งสวยมากเลยนะ เหลี่ยมเป็นเหลี่ยมครับ ดึง slope วันนี้มือหนึ่งของแม่ไม่มาครับ รู้สึกว่าทางมันชันเขาก็เลย ขอพักผ่อน1 วันครับ แบบนี้เปลืองเชื้อเพลิงแน่นอนครับ เจ้า 312D ครับ แคท ตอนนี้เราอยู่มุมบนครับ เราบินโดรนครับ <laughs> บินได้สูงมาก โอ้ ขุดทั้งวันเลยครับ ตอนนั้นเรามาถึงมุมนู้นครับ อันนี้ก็ตกประมาณ 200-300 เที่ยวแล้วมั้ง แต่ใส่ดินค่อนข้างจะเยอะครับ งานเที่ยว ต้องจัดหนักจัดเต็มให้กับลูกค้าหน่อย เอาใจลูกค้าหน่อยครับ เพราะว่าช่วงนี้งานไม่ค่อยจะมี ถ้าใส่ กระป๊อยป๊อย <laughs> หรือว่าใส่นิดเดียวก็ เจ้าของเขาอาจจะไม่ปลื้มครับ เขาก็อาจจะหาเจ้าใหม่ ถึงจะงานเที่ยวก็แล้วแต่ครับ ต้องใส่ให้ จัดหนักจัดเต็มเพราะว่า เขาใช้ดินเยอะประมาณ 2-3 พันเที่ยว งานเหมาน้อยๆนี่แหละ อ้าวยังไม่บีบแตรเลยอ่ะ โอ้ ออกแล้วอ่ะ ออกตัวแล้วอ่ะ น่าจะนั่งนับตักเลยคันนี้ครับ โอ้ เจ้าดิ กลับมาต้องจัดหนักจัดเต็มครับ เดี๋ยวมาดูซูโม่ครับ บอกต่อซูโม่ อันนี้กระบะไปหมดแล้วครับ โอ้ขยับไปขยับมาเดี๋ยวมันร่วงได้เลยพี่ อุ้ย สอนอาจารย์ได้ไงวะ เดี๋ยวเราต้องลงไปอยู่มุมโน้นครับ ฝั่งทางโน้นว่า สุดบูมของเจ้า สุดบูมของเจ้าแคท120เนี่ยมันเป็นยังไงครับ โอ้ หน้าหวาดเสียวมากครับ ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมเลยอ่ะ อันนี้ชั้นที่3นะเขาลงไปอ่ะ โอ้ขนาดแคทยังยกล้ออ่ะแข็งขนาดไหนครับ ตรงนี้เสร็จเขาน่าจะเปิดน้ำลงมาฝั่งนี้ครับ ฝีมือขั้นเทพ โอ้ บรรจงเรียงครับ เกียร์สองนะเนี่ยเอาเกียร์สองครับ ขึ้นบอกเกียร์สองเคยมีไหม อ๋อขึ้นมาแล้วอ่ะ เอ๊บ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  โอ้โห ลั่นลั่นลั่น กรอบแกรบกรอบแกรบ น่าจะหมดเวลาแล้วครับ เขาเลิก 17 นาฬิกาครับ เจ้านี้ โอ้ยฝังตัวไม่ใช่ไม่ใช่ ฝังตัวครับ ก็คือต้องเอาตรงนี้ให้ลึกๆเลย เดินฝังตัวไปใหม่ กั้นไว้ครับ นี่แหละ จรรยาบรรณของคนขับแมคโครครับเขาจะรู้ ดินโคลนครับ แค่ฟันหน่อย แค่ปุ้งกีหน่อย โอ้หักเลยเว้ย อ๋อไว้ที่ยืนครับ เรานึกว่าจะแค่ปุ้งกีไม่ใช่ ยืนให้มันเสมอให้มันเรียบจะได้ไม่กระดกครับ เอาอีกท่อนหนึ่ง บูทแตกหมดแล้วเนี่ย บูทโซ่